เวลา เก้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางลดาวัลย์ รวมเมฆ นายกสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสมาคมในวาระครบ หกสิบ ปี และผลการดำเนินโครงการพยาบาลสภากาชาดไทย ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้นางสาวเอิบแซ่หว่อง ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายการุณจันทรังสุ นายกสมาคมราชกรีฑาสโมสร นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายชัยเดช เครือเปรม ประธานชมรมครุพักแทนคุณแผ่นดินและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์นำนางเพ็ญศรียิ้มจันทร์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอีวาแฮเกอร์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
Yeah, but I think uh,